สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกในรายวิชาภาษาไทยของชั้นป .หก นะคะ ซึ่งในวันนี้ครูพจนาก็จะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะในเรื่องชนิดของคำนะคะ ซึ่งชนิดของคำนะคะ เราก็เรียนกันมาบ้างแล้วในชั้นป .สี่ และป .ห้า นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยเรื่องแรกที่ครูจะสอนก็คือเรื่องคำนามนะคะ ในตอนป .สี่ และป .ห้า นะคะ เราเคยเรียนเรื่องชนิดของคำกันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนกันอีกครั้งนะคะ โดยเริ่มที่ชนิดแรกนะคะ ก็คือคำนามนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำนามนะคะคำนามก็คือคำที่ใช้สำหรับเรียกชื่อนะคะ เรียกชื่ออะไรบ้าง ก็คือเรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และกริยาอาการต่างๆนะคะ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะ ซึ่งคำนามจะสามารถแบ่งออกเป็น ห้า ชนิดนะคะ ดังนี้คือ หนึ่ง สามัญนามนะคะ หรือคำนามสามัญ สอง วิสามัญนามนะคะ หรือคำนามวิสามัญ สาม สมุหนาม หรือคำนามบอกหมวดหมู่ สี่ ลักษณะนาม หรือคำนามบอกลักษณะนะคะ และ ห้า ก็คืออาการนามนะคะ หรือคำนามบอกอาการนั่นเองค่ะ เรามาดูชนิดแรกนะคะ ชนิดแรกก็คือสามัญนามนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านามสามัญนะคะ ซึ่งจะเป็นคำนามทั่วไปนะที่ใช้สำหรับเรียกคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ โดยไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าเด็ก อ่าพอพูดคำว่าเด็ก เราไม่ได้เฉพาะเจาะจง มันเป็นคำที่ใช้เรียกเด็กทั่วไปนะคะ เราไม่รู้ว่าเด็กคือเด็กคนไหน เด็กอ้วน เด็กผอม เด็กดำ เด็กขาว อันนี้เราก็ไม่รู้ เพราะมันเป็นคำที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปคำว่าแมว อ่า พอเราพูดถึงคำว่าแมว เราก็เข้าใจว่าก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มีสี่ขา เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราชอบเลี้ยงกัน แต่เราไม่ได้รู้ว่ามันเป็นแมวตัวไหน แมวอ้วน แมวผอม แมวสีส้ม แมวสีดำ เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ อ่า หรือต่อไปคำว่าดินสอ อ่า เราก็เข้าใจว่าดินสอก็คืออุปกรณ์ที่ไว้สำหรับการเขียนการวาดรูป แต่เราก็ไม่ได้สามารถบอกได้ว่าดินสอเป็นดินสอสีเหลือง สีส้ม สีดำ ดินสอยาว ดินสอสั้นนะคะ หรืออย่างเช่นคำว่าโรงพยาบาล อ่า พอเราพูดถึงโรงพยาบาล เราก็เข้าใจความหมายว่าเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับรักษาใช่ไหม รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เราก็ไม่ได้บอก เราไม่ได้รู้ว่าโรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลไหน โรงพยาบาลห้วยยอด โรงโรงพยาบาลตรัง เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคกันบ้างนะคะ ตัวอย่างประโยคของคำนามสามัญนะคะ หรือสามัญนามนะคะ ก็คือพวกเราชอบไปโรงเรียนนะคะ คำที่เป็นคำนามสามัญก็คือคำว่าโรงเรียน อ่า เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นโรงเรียนไหน อาจจะเป็นโรงเรียนวังหลาม อาจจะเป็นโรงเรียนหนองราโพ อ่า เป็นโรงเรียนไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ต่อไปเรามาดูชนิดที่สองกันนะคะ ชนิดที่สองเราเรียกว่าวิสามัญนามนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคำนามวิสามัญนะคะ อันนี้ก็จะ ตรงกันข้ามกับชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือ คำนามวิสามัญนะคะ เป็นคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงนะคะ ของคน ของสัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือเป็นคำเรียกตัวบุคคล สถานที่นะคะ เพื่อระบุสิ่งนั้นๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นคำว่าลิซ่า เออ อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักนะ เพราะว่าเออหลายๆคนคลั่งไคล้ใช่ไหม เป็นศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ พอครูพูดว่าลิซ่า อ่ะ อันนี้เฉพาะเจาะจงไปแล้วว่าเป็นบุคคลคนนี้นะ ทุกคน รู้จักบุคคลคนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคำว่าเชียงใหม่ ก็เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หรืออาจจะเป็นคำว่าวัดพระแก้วนะคะ ก็มีชื่อเฉพาะเจาะจงมาแล้วว่าคือวัดพระแก้วนะคะ หรือคำต่อไปอาจจะเป็นคำว่าพระอภัยมณีนะคะ พอพูดว่าพระอภัยมณีก็คือเฉพาะเจาะจงไปแล้วว่าเป็นคนคนนี้นะคะ เป็นชื่อนี้ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ครูยกตัวอย่างมาว่า ครอบครัวของฉันไปไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งคำที่เป็นคำนามวิสามัญก็คือคำว่าจังหวัดสุโขทัยก็เป็นชื่อเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ ว่าเป็นชื่อของจังหวัดนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นคำนามชนิดที่สามนะคะ ที่เราเรียกว่าสมุหนามนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคำนามบอกหมวดหมู่นะคะก็จะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของคน สัตว์ และสิ่งของที่รวมกันอยู่นะคะ รวมกันอยู่เป็นหมวด เป็นหมู่ เป็นพวกนะคะ ซึ่งมักจะวางอยู่หน้าคำนาม ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นคำว่าฝูงปลา สังเกตว่าคำว่าฝูง เห็นไหม นำหน้าคำว่าปลา ซึ่งคำว่าปลาเป็นคำนามนะคะ เขาบอกว่ามักวางอยู่หน้าคำนามนะคะ อ่า เมื่อกี้ฝูงปลา คำว่าฝูงก็บ่งบอกว่าปลาเนี่ยเขาอยู่กันเป็นฝูงก็คืออยู่กันรวมกันหลายๆตัวนะคะ ต่อไปคำว่าวงดนตรีนะคะ คำว่าวง อ่า คำว่าวงก็คือมี นักดนตรีมารวมกันหลายๆคนนะคะ หรืออาจจะเป็นคำว่ากองทหาร คำว่ากองนะคะ เป็นคำนามบอกหมวดหมู่ พอพูดว่ากองทหารแน่นอนเลยว่าไม่ได้มีทหารแค่คนเดียวนะคะ มีหลายคน อ่า แล้วก็คำว่าโขลงช้างนะคะ โขลงช้างก็คือ บอกว่าช้างเนี่ยอยู่รวมกันหลายๆตัวหลายๆเชือกนะคะอ่าอันนี้ก็คือนามบอกหมวดหมู่นั่นเองค่ะ ครูยกตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่นคำว่าประโยคที่บอกว่าคณะครูประชุมที่โรงเรียนนะคะคำว่าคณะครูหมายความว่ามีครูมากกว่าหนึ่งคนนะคะมาประชุมกัน ต่อไปนะคะเป็นคำนามชนิดที่สี่ก็คือลักษณะนามหรือคำนามบอกลักษณะนะคะก็จะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนามข้างหน้านะคะหรือใช้เพื่อแสดงรูปลักษณะและชนิดของสิ่งต่างๆให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งมักจะเขียนอยู่หลังจำนวนนับนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นคำว่าสุนัขสี่ตัวนะคะคำว่าตัวก็จะเป็นลักษณะนามที่บอกถึงลักษณะของสุนัขนะคะหรืออาจจะบอกว่าแหวนสองวงนะคะคำว่าวงคำว่าวงก็จะบอกลักษณะของแหวนนะคะว่าเป็นวงวงนะคะ กระดาษเก้าแผ่นนะคะคำว่าแผ่นก็เป็นลักษณะนามของกระดาษนะคะที่เราเรียกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะแม่ซื้อปลามาทำอาหารสามตัวนะคะสังเกตคำว่าตัวก็คือเป็นคำที่บอกลักษณะของปลานั่นเองค่ะ ชนิดสุดท้ายของคำนามนะคะชนิดที่ห้าเราเรียกว่าอาการนามนะคะหรือคำนามบอกอาการนะคะก็จะเป็นคำนามที่บอกกริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของซึ่งมาจากคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเป็นคำผสมที่มักจะมีคำว่าการหรือคำว่าความนะคะนำหน้าและเป็นคำผสมทั้งหมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เช่นนะคะอาการนามที่มีคำว่าการนะคะนำหน้าถ้ามีคำว่าการนำหน้านะคะมักจะนำหน้าคำกริยานะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าการขับรถนะคะเห็นไหมคำว่าการนำหน้าคำว่าขับรถซึ่งขับรถเป็นคำกริยานะคะต่อไปคำว่าการอาบน้ำนะคะอาบน้ำก็เป็นคำกริยามีคำว่าการนำหน้านะคะต่อไปคำว่าการวาดภาพนะวาดภาพก็เป็นคำกริยานะคะมีคำว่าการนำหน้า อันนี้เราเรียกว่าอาการนามนะคะที่มีคำว่าการนำหน้าค่ะ ตัวอย่างประโยคของ อาการนามที่มีการนำหน้านะคะครูยกตัวอย่างว่าการออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรง ไปเรามาดูอาการนามนะคะที่มีคำว่าความนำหน้ากันบ้างนะคะถ้าเป็นอาการนามที่มีคำว่าความนำหน้านะคะก็มักจะนำหน้าคำวิเศษนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำว่าความร้อนนะคะคำว่าร้อนก็เป็นคำวิเศษนะคะต่อไปคำว่าความตั้งใจนะคะหรือความเมตตานั่นเองค่ะ ประโยคของอาอาการนามที่มีความนำหน้านะคะก็คือความพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จ และสุดท้ายนะคะเรามาดูข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตของอาการนามนะคะคำว่าการและความนะคะถ้านำหน้าคำชนิดอื่นที่ไม่ใช่คำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเราจะไม่นับว่าเป็นอาการนามนะคะแต่มันจะกลายเป็นสามัญนามหรือคำนามทั่วไปนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นคำว่าการบ้านเห็นไหมคำว่าบ้านมันไม่ได้เป็นคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าการบ้านตรงนี้ไม่ได้เป็นอาการนามแต่จะเป็นคำนามสามัญหรือคำนามทั่วไปนั่นเองค่ะ หรือยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าการไฟฟ้านะคะเห็นไหมคำว่าไฟฟ้าก็ไม่ได้คำไม่ได้เป็นคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นคำสามัญนามไม่ได้เป็นอาการนามนะคะ และที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของคำนามนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดชนิดของคำที่เราจะต้องเรียนนะคะ ครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะคำนามก็คือคำที่เอาไว้สำหรับเรียกนะคะเรียกชื่อคนเรียกพืชเรียกสัตว์สิ่งของสภาพธรรมชาตินะคะสถานที่ต่างๆรวมทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะทั้งที่มันเป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะซึ่ง คำนามก็แบ่งออกเป็นห้าชนิดอย่างที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะนักเรียนก็ สามารถเรียนรู้ได้จากคลิปนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนะคะครูก็ขอให้นักเรียนนะคะทำการบ้านสักนิดหนึ่งนะคะการบ้านของนักเรียนก็คือให้ทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าถึงสิบนะคะย้ำอีกครั้งว่าการบ้านก็คือทำแบบฝึกหัดหน้าห้าถึงสิบนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ